สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti เรามาเรียนรู้สระเสียงเดี่ยวกันนะคะเด็กๆ当我们学习单个元音一、u、u、อา อ เอ เอ ไอ เอย เอา โอ อัน เอิน อัง เอิง เออ สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาร้องเพลงจีนพร้อมกันค่ะ
เพลง วันฝนตก 下雨天。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน